ค่ะพี่นุช
พอดีเอาของขวัญวันเกิดมาให้พี่สาวค่ะ
อีหยังเหรอ
อันนี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่มีคุณค่าก็ได้นะ
กับข้าวเหลือจากร้าน กับข้าวเหลือจากร้าน แล้วก็เผือกทอดเหรอ มันมีค่ามากเหลือเกิน เผือกทอดอีหลี เผือกทอดกับกล้วยทอด
โต๊ะสีขาว
กับข้าวเหลือ
แปะไว้ก่อน พอดีเดือนนี้ เดือนนี้แบบ
ได้ยินว่ามีตังค์ 2,000 ทิปนักร้องไป 1,000
ตอนนี้เหลืออยู่ 700 เพราะว่าซื้ออันนี้ไปประมาณ
ให้กูเติมให้สัก 300 ไหมล่ะ จะได้เป็น 1,000
ไม่ปฏิเสธด้วยเนาะ
ขอหน่อยเถอะพี่
ขอรอขอคนนี้
100 กูจะสิได้บ่
เอาละ ยังใหม่ของขวัญมากับมีคุณค่า เป็นกับแกล้มพี่น้อง กูไม่รู้จะพูดคำไหนกับมึง
สวัสดีครับ
นอกจากคำว่า เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
ของจริงมาแน่ มาแน่ แต่ไม่ใช่ตอนนี้
ตอนไหน ปีหน้า
ปีนี้แหละ
เพราะว่ามี
มี
700
ได้
อ่ะ กินด้วยกันค่ะทุกคน อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดอุ้มจากเพื่อน มันไม่ใช่เผือกธรรมดา มันเป็นเผือกมาจากพม่าหิมาลัยค่ะทุกคน
ซื้อมาจากห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว
ถูก ถ้าไปซื้อที่อื่นนี่มันไม่อร่อยเท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้จากเซ็นทรัลลาดพร้าว
เรียกตั้งใจมาหาเลยนะ แล้วก็เดินซื้อในห้าง
โอ้ย ขอบคุณนะ มันมีคุณค่าจัง ค่าแกร็บ 200 ที่หายไปคือนั่งไปลาดพร้าว มึงน่าจะเรียกแกร็บมานี่เลย แล้วไม่ต้องซื้ออะไรมา
นี่ขี่มอไซค์มา
ฮะ
เพราะว่าเงินซื้อขนมหมดแล้ว
อ๋อ
นี่ 30 กิโลนี่นั่งขี่วินมอไซค์มาหา
กูจะไม่ขี้ ทุกคน อุ้มจะกินอันนี้แล้วก็ไม่ขี้ ของขวัญอายุ 34 ปีของกู
อ๋อ 34 แล้วเหรอ
ฮะ
มากินให้อร่อย
ภูมิ ของขวัญวันเกิดอุ้ม
อันนี้ขนมที่เข้ากับพี่ เลือกมาให้โดยเฉพาะ
บ้าบิน
วัฒนธรรมที่
มึงเอามาแค่บินก็ได้ เดี๋ยวกูบ้าให้ก็ได้
อบอุ่นและสวยงาม
เฮ้ย แต่ขอบคุณนะ บอกว่าแยกย้ายกันไปทำงาน แต่ว่ามันก็ยังมา มันก็ยังโผล่หัวมา
เอาลงหม่องใดคลิปนี้
ฮะ
ลงหม่องใดคลิปนี้
ลงแล้ว
ลงวันนี้ละ จบ
ลงเลยปะ
พี่นิวเป็นเจ้า